ตายเซ่ไฟล์คลิปพังไว้
ไม่บอก
เอาทำไมไม่บอกล่ะครับ
ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่
เอา แล้วทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ครับยืนอยู่ตรงนี้ครับ ยืนอยู่ตรงนี้ครับ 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 จู่ๆก็เต้น
รอเพื่อนครับ
อ๋อรอเพื่อนสินะครับ
ครับ
ผมมีคำถามอ่ะ
ครับครับ
คุณรู้จักช่องนี้ปะช่อง KangoTV อ่ะ
อะไรนะ
คุณรู้จักช่อง KangoTV ปะ
ไม่อะ
คือเราจะแนะนำนายอย่างหนึ่งนายเนี่ยต้องเข้าไปที่ YouTube เว้ยแล้วนายพิมพ์คำว่า KangoTV และนายไปกดติดตามคลิปเขาสนุกมากนายต้องเข้าไปดูจริงๆ จริงเชื่อ
นายเนี่ย
จริงนายต้องเข้าไปดูลองดู ช่องเขาดีมากเลยนะ
นายไง
เราหมายถึงให้นายเข้าไปดูจริงๆคือแบบเขาดีอ่ะเขาหล่ออ่ะจริงนายต้องเข้าไปดูลองดู
2,000 years later.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมเสียงนายหล่อจังเลยอะ
นายว่าอะไรนะ
เปล่านายเสียงนายโคตรเท่เลย
เสียงเราเหรอ
ใช่นาย
โกหกเราปะเนี่ยไม่จริงไม่จริง จริงเปล่าจริงเปล่า
จริงๆคุณเสียงคุณหล่อมากเลยอ่ะ
เสียงนายก็หล่อเหมือนกัน
เปล่าหรอกเสียงเราไม่หล่อหรอกนาย
เฮ้ยเสียงนายก็หล่อจริง
โอ้พูดแบบนี้ผมเขินนะ
เออเสียงนายก็หล่อจริง
เฮ้ยพูดแบบนี้ผมเขินแย่แล้วเนี่ย
ๆเรามีอะไรจะแนะนำอ่ะนาย
ว่านาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นจะแนะนำนายชื่ออะไรนะนายชื่ออะไรนะ
อ๋อเราซื้อปอนาย
ชื่อปอน
ปอนายปอปอ
อ๋อแมลงปอนี่เองใช่ไหม
ปอ
ปอ แมลงปอ
ใช่ ทำไมต้องแมลงด้วยวะ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ ก็ชื่อคล้ายๆกันก็คล้ายๆแมลงปอใช่ไหม หมายถึงชื่ออะ
ซื้อปออย่างเดียว
อ๋อแบบโอปออะไรอย่างนี้ชื่อปอใช่ไหม
ใช่นายใช่
คือเราจะบอกนายว่า นายลองเข้าไปที่ YouTube แล้วนายพิมพ์คำว่า KangoTV และนายจะไปเห็นช่องคนที่หล่อที่สุดในโลกแล้วนายเข้าไปกดติดตามซะจริง
เฮ้ยส่งนายเปล่าเนี่ย
ๆเอ้ยไม่ใช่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 ช่องเราช่องใครไม่รู้ช่องใครไม่รู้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  ใช่แล้วครับเสียงผมเหมาะกับทันจิโร่มากกว่านะครับถ้าเห็นรูปโปรไฟล์เป็นผมสีฟ้าพื้นหลังสีม่วงนั่นแหละคือเขาหล่อมากเลยนะจริงๆใช่ไม่ใช่
แฟนอาร์ตว่าให้นายหรือเปล่าเนี่ย
fan art ที่ไหนหรอกเราวาดเองทั้งนั้นแหละ
กว่าจะมาได้เกือบข้ามศตวรรษ
สุ่มหากันยากจริงๆนะนายนะ
รู้จักจริงไม่พออะพี่ พี่เคยเจอตัวจริงป่ะ
ฉันก็เคยพลาดนะ นอกจากเรนโกคูแล้วก็มีโทมิโอก
เมื่อกี้ถามใครนะ
พี่คลิปล่าสุดพี่ชื่ออะไร
น้องเขาหาไม่เจอใช่ไหมเนี่ย
หาไม่เจอผมพิมพ์แล้วไม่หาไม่เจอลองชื่อมาเดี๋ยวลองดู
VRChat มือถือหนอนมาแวว
คุณโทมิโอกะครับ
ว่าไง
คือว่านะครับ คุณโทมิโอกะเคยกินบะหมี่ไหมครับ
จำได้แล้วผมเจอแล้วพี่
โอ้โหหาเป็นชั่วโมงเลย
พี่ลงคลิปด้วยนะพี่ลงคลิปผมด้วยนะผมจะไปดู
คือน้องเขาไม่ได้ตะโกน
<laughs> อ่ะครับครับครับ
นี่ไง
ลงอยู่แล้วพี่ลงอยู่แล้ว
กะจะให้ตื่นกันทั้งบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย เออจริงนะพี่เคยเจอคนนี้มาก่อนเว้ย
ไม่ดีใจว่าได้เจอคนดัง
พี่ไปละไปก่อนนะ
ครับ
โอเคครับ
พี่เดี๋ยวเราเจอนี่
See you again
พี่จะลงคลิปพรุ่งนี้ใช่ไหม
อ่าลงวันเสาร์อ่ะ
ลงวันเสาร์สินะ เดี๋ยวฉันก็ไปติดตาม และจะดูคลิป
อยู่ไกลก็ยังได้ยินอีกเนาะ
โอเคผมจะไปดูและจะไปคอมเมนต์ด้วย
เอออย่างนั้น
แต่ว่าเสียงมันแหลมเฟี้ยวเลยอะ ฉันเองก็ด้วยนะ
ฝากกดติดตามให้คามาโดะทันจิโร่ผู้นี้ด้วยนะครับ ตายเซ่ไฟล์คลิปพังไว้